ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางร่างสอดแจ้งนะคะ มาฮอดบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ได้ของมาเยอะแยะเยอะแยะเลยเต็มเลยนะคะเทิงของฝากเทิงของซื้อเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันค่ะ อันนี้แม่นหยังนี่ ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ค่ะ นี่ ลิ้นจี่ อันนี้ของฝากจากแม่หมอลำแฟนเพจ นี่เป็นน้ำเหี่ยหมดแล้วบ่ เหี่ยแล้วน้ำก็ได้ ของฝากจากแม่หมอลำแฟนเพจ อันนี้เป็นจิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดค่ะ อันนี้คือว้าย ดักแด้ เบิ่ง ดักแด้พี่น้อง ดักแด้ ดักแด้ ดักแด้นะคะ อันนี้ น้ำแกงไตปลา แล้วก็พริกแกง มื้ออื่นเดี๋ยวเราสิเฮ็ดแกงไตปลานะคะ นี่ ขอบคุณแม่หมอลำแฟนเพจค่ะ นี่ค่ะ ที่สำคัญค่ะ ซิกเนเจอร์ของเฮานะคะ นี่ มันอีหยังล่ะนี่ ปาดเบิ่งกันนะ ของโปรดค่ะ หอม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  ทุเรียน ทุเรียนพี่น้อง ทุเรียน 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 นะจ๊ะ อึ๊บ นี่ เช็คดูหน่อยสิ เลิศเลิศเลิศ กรอบนอกนุ่มใน แต่ว่าดิฉันไม่ค่อยชอบหรอกค่ะ ดิฉันชอบแบบว่าเหม็นเหม็นเหม็นสุด เหม็นสุดขั้วไปเลยนะคะ เหม็นขมไปเลยนะคะ อันนี้ เลิศ สุกแล้วได้แล้ว พร้อม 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 พร้อมทานค่ะ 400 ฟาได้หน่วยนี่พี่น้อง นี่ <laughs> เห็นบ่คะ เอากล่องก่อน เฮาสิมาเบิ่งกันว่า 400 กว่าบาทมันสิได้จักพู หน่วยหนึ่ง 400 หน่วยหนึ่ง 600 1,000 กว่าบาท สองหน่วยค่ะ สองหน่วย 1,000 ฟานะคะ บักทุเรียนโลละ 180 พี่น้องเอ้ย ทางใดมันถืกส่งมาสู่กินแหน่ กิโลหนึ่ง 180 บาท ก็ซื้อค่ะ อยากก็ซื้อคือเก่าค่ะ แม่นโลละ 300 ก็ซื้อคือเก่าค่ะ นะคะ อยากเราก็ต้องซื้อกินนะคะ แพงปานใดก็ซื้อค่ะ เพราะว่าตายไปแล้วเฮาบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ จักสิไปกินอยู่ทางใดล่ะค่ะ ตายไปแล้วเนาะ ซื้อกินโลดค่ะ อย่าแพงค่ะ เงิน หามา หาอยู่หากินคักๆล่ะค่ะ บ่แม่นหาอยู่หาเมี้ยนหรอกค่ะ หามาได้ก็ซื้อกินค่ะ ตายไปแล้วบ่ได้กินเด้อค่ะ ขอร้องเยอะๆนะคะ เอาคือแกะบ่ออกบัดนี้ โอ้ นี่ๆๆ แกะได้แล้ว แกะได้แล้ว เอาซิมมันก่อน เลิศ สุกอูมามิ นั่น อีบัวไหลได้กินแล้วพี่น้อง มันมาแล้ว อีบัวไหลได้กินแล้ว บินพึ่งๆมาแล้ว ผึ้งดำค่ะ ผึ้งดำมาแล้วค่ะ ผึ้งดำมาแล้วนะจ้า นี่ 400 กว่าบาทพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ